สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ นี่ก็เป็นลูกกุ้งก้ามกรามนะครับ นี่นะครับ ลูกกุ้งก้ามกรามไซส์สวยๆนะครับ นี่นะครับกำลัง คัดแยกนะครับ ไซส์สวยนะครับ 4-5 เซนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ลูกกุ้งตัวละ2 บาทนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ลูกกุ้งสวยๆครับ ตัวละ2 บาทครับ